ข้าวกล่องไปให้พ่อแม่ รู้แล้วรู้แล้ว ฉันคือ เย่เซียนนี จำฉันได้ไหมคะ อาอาฉันคือเสวียเชาตี้แต่ตอนนี้ฉันมีชื่อใหม่แล้วฉันชื่อฟางจิ้งชิว อาจารย์เย่ค่ะ วันนี้พวกเรามาขอบคุณท่านโดยเฉพาะเลยค่ะ พวกคุณสุภาพเกินไปแล้วอาจารย์เย่ขอบคุณที่ช่วยหาจิ้งชิวให้พวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นเพราะฉันกับจิ้งชิวมีวาสนาต่อกันนี่เป็นสิ่งที่ฉันควรทำอยู่แล้ว รีบนำของขวัญขอบคุณขึ้นมาเถอะค่ะ อาจารย์เย่นี่คือของที่ประธานบริษัทเตรียมไว้ให้คุณเงินสดสิบล้านหยวนวิลล่าบนยอดเขาหนึ่ง หลังรถหรูสิบ คันนี่มันร่ำรวยเหลือเกินไปแล้วมั้ง น้องสาวกับพวกเขาส่งของพวกนี้ให้คุณทำไมกันหรือว่าคุณโกงเงินคนดูสดทางเน็ตฉันไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้หรอกพี่เดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟังทีหลังละกัน ประธานฝางดิฉันรับความปรารถนาดีของคุณแล้วค่ะแต่ของพวกนี้ดิฉันรับไม่ได้จริงๆค่ะคุณไม่รับไม่ได้นะคะถ้าไม่ชอบใจเราสามารถส่งอย่างอื่นไปได้อีก ใช่ใช่โอ๊ยไม่ต้องค่ะ ดิฉันรับเงินของพวกคุณแล้วเรื่องนี้ถือว่าจบแล้วค่ะแล้วการรับเงินมากเกินไปก็เท่ากับรับกรรมมากขึ้นฉันสมควรได้รับโทษแล้วอาจารย์เย่ท่านว่าอย่างไร พวกเรายังสามารถช่วยท่านทำอะไรได้อีกบ้าง ประธานฝางบ้านท่านกำลังจะมีงานมงคลใหญ่ใช่หรือไม่ ทุกเรื่องสำคัญท่านเก่งเหลือเกิน ลูกสาวของพี่ชายฉันค่ะอีกสามวันข้างหน้าก็จะไปจัดงานแต่งงานกับลูกชายของตระกูลซ่งแล้วซ่งซื่อโซ ซ่งฉางซานหลาน ก็คือซ่งฉางซานบุตรชายของซ่งซื่อโซนั่นเป็นบุคคลสำคัญที่สุดในไหซื่อเลยนะงั้นขอให้ฉันกับพี่ชายได้รับบัตรเชิญด้วยคนได้ไหม พวกเราอยากจะร่วมฉลองความสุขด้วยได้สิ รอฉันหาเงินก้อนโตในงานแต่งงานก่อนค่ารักษาพยาบาลแม่ก็จะครบพอดี ไม่ใช่ว่าฉันจะโทษที่คนอื่นลาพักร้อนและคุณโรงแรมนี้แปลกดีนะ ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นถึงได้ฆ่ากันตายแบบนี้ล่ะ ดูเหมือนงานแต่งงานนี้จะไม่ธรรมดาแต่โชคดีที่ฉันก็เตรียมตัวมาแล้ว เทพธิดาเย่ ขอโทษนะรถไฟฟ้าของฉันมันช้าหน่อย ใครใช้ให้คนคนนั้นไม่ให้ฉันไปรับเขาเล่าเกือบจะสายแล้ว ฉันนี่นะ ไปกันเถอะเข้าไปข้างใน อย่าไปยุ่งกับนางฟ้าราตรี ฉันไปยุ่งกับเขาตอนไหน น้องสาวฉันน่ะยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ได้เลยต่อไปเชิญคู่บ่าวสาวหันไปทางแขกทุกท่านในงานของเราไหว้ค่ะครับ อาจารย์เสี่ยวชิวเย่เชิญมานั่งตรงนี้ค่ะครับ